3 4 5
ปลวกแดงเปลี่ยนไปแล้วขยะจากแก้วเกิดขึ้นทุกวัน
มันทำให้บ้านฉันดูรกสกปรกมากมาย
จึงมาช่วยกันคิดมาไปให้เป็นเส้นใย
ได้นำกลับมาใช้เพราะพวกเราร่วมใจช่วยกัน ใช้ได้เส้นใยสมกับต้องการ ฟังเรื่องจากฉันกรรมการจะตาลุกวาววาววาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญจิราเหลืองข้างทองมาจากทีม PD team ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชดาฉ่ำเชื้อมาจาก PD team ค่ะ PD team เนี่ยย่อมาจากคำว่าปลวกแดงใช่ไหมคะ แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งความหมายค่ะก็คือคำว่า spider ค่ะ เจ้าแมงมุมตัวนี้คือจะชอบกินแก้วเป็นอาหารค่ะ แล้วก็ ออกมาเป็นเส้นใยทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นไงเราไปดูกันเลยค่ะ ฟิวฟิวฟิว ค่ะ ทุกคนเป็นกันไหมคะเดี๋ยวนี้เวลาเราจะไปที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องแบบซื้อน้ำซื้อกาแฟติดไม้ติดมือไปด้วย ที่ปลวกแดงก็เป็นเหมือนกันค่ะ คือที่ปลวกแดงเนี่ยเรามีปัญหา ขยะจากแก้วน้ำนะคะที่เพิ่มขึ้น เป็นจำนวนมากค่ะเพราะว่าร้านขายน้ำขายกาแฟเนี่ยมีเพิ่มขึ้นค่ะทีมเราเนี่ยได้ไปสำรวจรอบๆกศน.อำเภอปลวกแดงพบว่าในปีที่แล้วเนี่ยมีร้านขายน้ำแค่15ร้านค่ะแต่ปีนี้มีเพิ่มถึง40ร้านค่ะแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่อง ขยะจากการสั่งอาหาร Delivery ค่ะที่พบส่วนมากเลยก็จะเป็นแบบประเภท PP ค่ะหรือว่า Polypropylene นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกแบบ กล่องข้าวหลอด แล้วก็เป็นแก้วน้ำค่ะคือมันเยอะขึ้นตามแบบ การเจริญของสังคมการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปของผู้คนค่ะ แต่ร้านขยะเนี่ยเขาไม่ได้รับซื้อค่ะทำให้ คนในชุมชนเนี่ยไม่สนใจที่จะแยกประเภทค่ะแล้วก็ทำให้ขยะปนเปื้อนต้องเอาไปฝังกลบอย่างเดียวตรงเนี้ยทำให้หน่วยงานรัฐเนี่ยค่ะมีผลกระทบก็คือหน่วยงานรัฐต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเอาขยะไปฝังกลบค่ะด้วยเหตุนี้เราก็เลยแบบเป็นจุดเริ่มต้นในการทำโครงการของเราค่ะ การดำเนินงานนะคะก็คือเราเอาปัญหาเนี่ยมาคุยกันแล้วก็ทีมของเราทางกศน.อำเภอปลวกแดงเนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องขยะอยู่แล้วเลยอยากจะนำขยะมารีไซเคิลค่ะ เราได้รับความช่วยเหลือจากได้รับความร่วมมือจากธนาคารขยะค่ะคือธนาคารขยะชุมชนเนี่ยเขาจะ รับขยะมาเพิ่มแล้วก็แยกประเภทเป็นประเภท PP ค่ะแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดและส่งมาให้กับเราเพื่อนำไปทำเป็นวัตถุดิบของเราค่ะ หลังจากที่เราได้มาแล้วเราก็นำทดลองทำเป็นเส้นใยค่ะแล้วก็หา อัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ยเราก็ได้ไปหาข้อมูล รอบๆชุมชนของเรานะคะที่คาดว่าจะเป็นลูกค้าของเราเราได้เพื่อนำมาออกแบบอะค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของเรา แล้ว หลังจากที่ออกแบบมาเนี่ยเราก็ นำไปให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะเพื่อนำไปถักทอเป็นผืนผ้าแล้วก็ตัดเย็บออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ
ประโยชน์ที่คาดว่าที่นักศึกษาที่จะได้รับนะคะทำ1ได้ถึง4ถึงกศน.อำเภอปลวกแดงนะคะ ฝึกฝนการออกแบบทดลองขบวนการวิจัยอัตราส่วนที่เหมาะสม ฝึกฝนส่วนการต่อยอดอาชีพและออกแบบชิ้นงาน ถึงกลุ่มถึง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้านะคะ ได้ผลิตภัณฑ์ที่ออกได้ผลิตภัณฑ์ ที่ เป็นจุดขายของกลุ่มค่ะ ได้พัฒนาเป็นแหล่งดูงานมีรายได้จากการทอผ้า และ แก้สภาพจิตใจไม่เหงาและ มีการรวมกลุ่มของป้าๆทอผ้าค่ะ
ค่ะแล้วก็ธนาคารขยะเนี่ยยังมีรายได้จากการขายขยะนะคะสิ่งแวดล้อมได้ประโยชน์จากการขยะที่มีทางไป ทำให้ในชุมชนเนี่ยขยะลดลงค่ะ และ ทางภาครัฐเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายในการจัดการน้อยลง ลดพื้นที่ในการฝังกลบแล้วก็ ชุมชนสะอาดขึ้นขยะมีค่าค่ะ นี่คือภาพรวมของเราทั้งหมดนะคะคือ ระยะเวลาในการทำโครงการของเราคือ3 เดือนค่ะเรา นำขยะมารีไซเคิลได้แล้วถึง18 กิโลกรัมนะคะซึ่งถ้าเรานำไปขายถ้าเรานำขยะไปขายในแบบทั่วไปเนี่ยก็คือได้แค่73 บาทค่ะแต่ถ้าเรานำมาเป็นผลิตภัณฑ์มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้ถึง104 เท่าค่ะหรือประมาณ 7,655 บาทค่ะแล้วก็ยังสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับกลุ่มทอผ้าวิสาหกิจแล้วก็สมาชิกธนาคารขยะด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ครบ5นาทีแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้เลยนะคะ
พี่เนยนะคะที่ เห็นไอเดียน่าสนใจมากค่ะเพราะว่าพอดีพี่เคยเห็นแต่ว่าเอาเพชรนะคะมาทำเป็นเส้นใยเนาะเพราะว่าเป็นโพลีเอสเตอร์อะค่ะแต่พี่ยังไม่แน่ใจว่าแบบได้ลองทำชิ้นงานจริงๆหรือยังอะค่ะจากตัวโพลีโพรพิลีน หรือว่าแล้วก็สัดส่วนที่ทางทีมแจ้งอะค่ะว่าเป็นการปรับสัดส่วนนะคะอันนี้เป็นสัดส่วนระหว่างอะไรกับอะไรอะค่ะ
คือเราได้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วค่ะแล้วก็สัดส่วนที่เราได้ก็คือ เราได้ทดลองมาได้ใน3อัตราส่วนค่ะคือมี70 30 50 50 40 60แต่อัตราส่วนที่เราคิดว่าดีสุดคือ40 60ค่ะแล้วก็60เนี่ยคือเป็นฝ้ายค่ะแล้วก็40คือเส้นใยพลาสติกค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอดูตัวอย่างได้ไหมคะ มีความสนใจขึ้นมาค่ะ
ได้ค่ะ ก็จะมีนี่ค่ะรองเท้าก็มีนะคะ อันนี้ ค่ะนี่เป็นรองเท้าค่ะทำมาจาก เส้นใยกับพลาสติกกับฝ้ายค่ะ
เด็กๆขยับมาใกล้ๆกล้องเลยลูก ท่านกรรมการจะได้เห็นชัดๆนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ แบบนี้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณน้อง
อันนี้จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่หนูใส่อยู่นี่ก็คือทำมาจาก เส้นใยพลาสติกเช่นกันค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะก็ คุณน้องๆมากทำได้หลายอย่างเลย ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรียนเชิญท่านคณะกรรมการท่านต่อไปได้เลยค่ะ
คุณสมอาจารย์สุภพรนะคะ คุณสมบัติของเส้นใยที่มาจากการรีไซเคิล PP เนี่ยนะคะ แล้วมาผสมกับฝ้ายที่เมื่อกี้หนูบอกสัดส่วนที่เหมาะสมคือ 40-60 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอะไรคือตัวที่เป็นตัวสะท้อนว่าเนี่ยเราเรียกว่าคุณสมบัติที่เหมาะสม และสามารถนำไปใช้ ออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ คุณสมบัติใดคะ
คือมีตัวผ้าเนี่ยค่ะมีความนุ่มไม่กระด้าง มีความแข็งแรงนะคะแล้วก็กันน้ำได้ดีขึ้นค่ะ
แสดงว่าความแตกต่างของเส้นใยแบบนี้ก็คือสามารถไปสู่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันใช้เป็นเรื่องของ water ไม่ถึงขั้น waterproof ใช่ไหม แต่ว่า หรือยังไง
คือตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการทดลองอยู่ค่ะ
โอเค แต่พูดง่ายๆว่ามีคุณสมบัติเกี่ยวกับเรื่องการกันน้ำได้ระดับหนึ่ง เวลาถ้าเทียบกับการใส่เสื้อผ้าฝ้าย 100%
ใช่ค่ะ
โอเค น่าสนใจนะคะ คือชอบตรงเรื่องการเชื่อมโยง หลายเลเวลมากที่ ในกลุ่มของชุมชน แล้วก็ดูเห็นแล้วเห็นความเป็นเรียก cycle อ่ะ เห็นวงจรระบบการผลิตค่อนข้างครอบคลุม แต่ตัวเลขที่เวลาพูดเรื่องผลิตภัณฑ์ กระบวนการที่ชุมชนลงทุนเอา พลาสติก PPP มาทำเรื่องเส้นใยเนี่ยคอสสูงไหมคะ เท่าที่เก็บตัวเลขมา ค่าต้นทุนในการผลิตนะคะ พอมีตัวเลขไหมคะ
คือเราลง คือเราต้องซื้อเครื่องจักรประมาณ5,000 บาทค่ะ
เครื่องจักร 5,000 บาท
อือฮึแต่ตัวพลาสติกนี่เราก็ได้รับบริจาคมาบ้างแล้วก็ ได้รับมาจากธนาคารขยะด้วยค่ะเลยแบบไม่ค่อยเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่น้ำนะคะขอถามสั้นๆสุดท้ายนะคะว่า จริงๆแล้วอะค่ะพลาสติกก็นำไปรีไซเคิลได้หลายแบบเนอะอยากจะทราบว่าแรงบันดาลใจของกลุ่มเนี้ยค่ะคืออะไรที่เลือกเอามารีไซเคิลเป็น เส้นใยหรือว่าเป็นเสื้อผ้า แบบเนี้ยค่ะ
คือว่าในกศนของเราอ่ะคือมีขยะแก้วน้ำประเภทแบบ ประเภท PP คือมันเยอะมากเลยค่ะเราเลยแบบเริ่มเอาแก้วน้ำมารีไซเคิลก่อนแล้วก็ในชุมชนของเราก็มีเรียกว่าอะไรวิสาหกิจชุมชนที่เขาแบบถักทอผืนผ้าอยู่แล้วค่ะเราเลยอยากรู้ว่า ตัวเส้นใยที่เราทำออกมาเนี่ยมันสามารถทำต่อเป็นแบบผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ไหมอะค่ะ แล้วก็ ส่งเสริมให้ชุมชนแบบว่าสนใจ แบบ เรียกว่าอะไรอะ แบบเห็นขยะแบบมีค่าค่ะมีประโยชน์แบบ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเป็นค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกรณิต บุภาษา เป็นนักศึกษาจาก กศน.ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง จาก PD team
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาฉ่ำเชื้อมาจากกศน.อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองมาจากทีม PD team ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญจิราเหลืองช่างทองมาจากกศน.อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ ทีม PD team ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการเส้นใยพลาสติกจากโพลีโพรพิลีนเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ตายกศน.เราขยะเยอะเนาะ
อืม
มีแต่พลาสติกทั้งนั้นเลย มันเอาไปทำอะไรได้บ้างเหรอ
ก็ตอนนี้ที่กศนเรามีโครงการนึงอยู่ไง คือการนำเอาแบบว่าพลาสติกเนี้ยไปทำเป็นผืนผ้าเราลองเอาไปทำไหมว่าจะทำได้ปะ
ลองไหมล่ะ
เออไปดิไป
ไปดิไป เฮ้ยปายเราปั่นเส้นใยออกมาแล้วอะเราไปต่อยอดอะไรได้บ้างเหรอ
อืม เรามีกลุ่มทอผ้าอยู่นะเราลองเอาอันเนี้ยไปทำเป็นผืนผ้าดูไหมว่าจะทำได้หรือเปล่า
อืมลองไหมล่ะ
งั้นเราไปที่กลุ่มกันปะ
อ่ะ
ค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะที่ได้จากเส้นใยโพลีโพรพิลีนค่ะ แล้วก็ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะก็คือ1นะคะได้เส้นใยโพลีโพรพิลีนเพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ2ได้อัตราส่วนที่เหมาะสม เพื่อนำไปขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ3เพื่อสร้างความตระหนักในการคัดแยกขยะให้กับนักศึกษาและก็ประชาชนในชุมชนค่ะ4เพื่อนำพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้งมารีไซเคิลเพื่อเพิ่มมูลค่ากับขยะค่ะ
ค่ะ ถ้าชุมชนได้รับความรู้จากการคัดแยกขยะและยังสร้างรายได้ให้กับประชาชนในชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะแล้วก็นักศึกษานะคะยังมีรายได้จากการคัดแยกขยะค่ะแล้วก็ขายเส้นใยโพลีโพรพิลีนค่ะก็ชุมชนนะคะมีรายได้จากการทอผ้าแล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ